มื้อนี้วันหยุดนะคะก็สิเป็นวันเสาร์เนาะค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้นะคะ ภารกิจของเราก็คือไปขนเฟืองก้อนนะคะนี่เลยค่ะมื้อนี้ก็ขนมานะคะสามสิบสองก้อนค่ะ อันนี้คือเอามาตุนไว้ให้น้องวัวนะคะ เพื่อแบบว่าเฟืองที่เฮาแบบสต็อกไว้นะคะ ในคอกเนาะที่การเก็บเกี่ยวเขานั่นเองนะคะ เพื่อแบบว่าเฟืองบ่พอให้น้องกินค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเฟืองของเพื่อนๆของเฮาก็คือแบบมันหลายจนล้นนะนะคะเขาเจ้าก็เลยแบบว่าเคลียร์ออกเนาะเฮาก็เลยนะคะไปไปซื้อน้ำเพื่อนมาไว้ค่ะนี่ก็เพื่อไปขนมาไว้นะคะเพิ่งมาฮอดนั่นเองค่ะสามสิบสองสอบเอ้ยสามสิบสองก้อนเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะนี่เลยค่ะก็มาแกะให้น้องงัวกินค่ะทุกคนก็คือแบบลุ้นไปตามๆกันนะว่าน้องงัวสิกินบ่เพราะว่าส่วนมากงัวของเฮาในคอกนี่ก็จะกินเฟืองที่แบบว่าอ่าเก็บเกี่ยวด้วยมือนะคะ ทุกคนเป็นเฟืองเป็นโคนๆนั่นเองเป็นมัดๆนะคะ ทุกคนค่ะแต่ว่านะคะนี่ก็เอามาแกะให้น้องเออก็กินอยู่ค่ะทุกคนเบิ่งน้องหน่อยของเฮาน้องคำคูณตัวนี้มีหยังลูกอันนี้มันเป็นไม้เด้นี่แม่นบ่นี่ต้นหญ้าเด้นี่สงสัยสิคันแขวเนาะคุณแม่สายฝนนะคะสำหรับตัวนี้ของเฮาเนาะน้องสายฝนก็สิเป็นได้น้องครั้งแรกค่ะนี่เป็นงัวสาวนะคะแล้วก็สิเป็นในส่วนของสาวมังมีค่ะ แต่ว่าตัวเทิร์กสิบ่กินเลยค่ะ สังเกตอาจสิเป็นแบบว่าได้กลิ่นเหม็นคิ้วแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเฟืองอัดก้อนที่เขาเอารถไถอัดเนาะมันก็สิมีพวกแบบว่าผักกะแยงค่ะ หรือว่าเศษไม้เศษอีหยังนะคะ ตลอดจนพวกแบบเศษขี้ตมขี้โคลนแบบนี้ค่ะ ติดมานำค่ะทุกคนน้องอาจสิเลือกกินนะคะ นี่แกะให้ก็ยังบ่ได้กินอยู่นี่เลยค่ะ นี่ยังบ่ได้ค่อยกินเลยค่ะ นี่เลยนะคะนั่นแหละค่ะทุกคนแต่ว่าตัวอื่นก็คือกินค่ะ ตัวอื่นกินอยู่เนาะเฮาก็ตุนไว้ค่ะ ตุนไว้ให้เขาได้กินค่ะทุกคน แต่ว่าก็ต้องอันนั้นแหละค่ะขั้นแบบว่าขั้นแบบอันตามใจเขาเรียกได้ว่าคันสิเอาให้แต่เฟืองมัดเนาะก็สิแบบจักสิว่าแนวใดเนาะค่ะ ก็ต้องลองให้เขาได้กินบ้างนะให้ลองนี่ อันนี้ก็คือนางยังอิ่มอยู่เนาะอันนี้เป็นตัวผู้ตัวเดียว นี่จิกกระดูกก็คือเริ่มดีแล้วเนาะรักษาน้องอยู่นะคะ เนี่ยบัดนี้ค่ะบ่กินค่ะนี่จักหน่อยหิวคือสิกินดอกเนาะเพราะเขาบ่เคยกินเลยค่ะ อันนี้คือครั้งแรกที่เอาเฟืองอัดก้อนมาให้เขา เขาเคยกินแต่เฟืองที่แบบว่าเกี่ยวกับมือเนาะเนี่ยเฟืองที่เป็นมัดๆอะนะคะ ที่เฮาเกี่ยวเกี่ยวแล้วเฮาก็มัดๆเป็นแบบมันสิบ่มีพวกขี้ตมขี้โคลนหรือว่า ตลอดจนต้นหญ้าพวกผักกะแยงนะคะ มันก็คือแบบบ่ได้กินแบบคิวนั่นเองนะก็เลือกกินคือคนนี่เนาะงัวก็ได้เนาะแต่ว่าตัวอื่นค่ะนี่เขาเคยกินค่ะนี่เขาก็กินเขาบ่ได้เลือกเลยค่ะนี่น้องๆในคอกนะคะ แต่สำหรับตัวนี้เนาะหิวอาจสิกินเพราะว่าอันก่อนสิไปแกะเฟืองมากอะได้มาแกะให้เขากินแล้วนะคะสิแลบมาไหลลิ้นนะนะนี่ กินเลยกินเลย ถ้าหิวก็กินเด้อบักเฒ่าน้อยบักเฒ่ายักษ์ เฒ่ายักษ์พู้น นี่ก็คือตัวผู้ตัวเถิกของเฮาค่ะทุกคน บริเวณรอบข้างก็คือสิสังเกตได้ว่ามันก็หญ้ามันก็แห้งไปแล้วนะ ก็คือพากันปลูกหญ้าไว้ให้พร้อมค่ะ ก็ยังบ่ได้หลายเนาะค่ะ ปลูกหญ้าให้เขาได้กินพวกแบบว่าหญ้าเขียวหญ้าสดพร้อมค่ะ ก็สิเป็นบำรุงร่างกายไป แล้วก็ในส่วนของหัวอาหารค่ะ ก็คือซื้อมาตุนพร้อม ให้สลับสับเปลี่ยนกันไปการกินหัวอาหารไปนำค่ะ นี่ มันฮ้อนแดดพร้อมค่ะ นี่บ่เอาน้องออกนะคะ ออกไปก็บ่ค่อยมีหญ้าเขียวกินทุกคน เอาในคอกดีกว่า นี่เลยค่ะ และในช่วงหน้าแล้งมันเขาก็ต้องแบบพยายามหาอาหารตุนไว้ให้เขานะคะ ให้เขาได้รับสารอาหารเนาะ แล้วก็ช่วงนี้เขาก็ปลูกบะเขือเทศนำแน่ค่ะ พวกบะเขือที่สุกเขาก็เอามาให้เขากินนำค่ะ ให้เขาได้แบบบำรุงมีแบบวิตามินมีสารอาหารคือคนเลยนะเนาะค่ะ นี่เลยจ้า สำหรับมื้อนี้เฮากะนะคะ มีกับภารกิจของเฮาก็คือแกะเฟืองให้งัวจ้า ขอบพระคุณที่รับชมและติดตามค่ะ